นี่เป็นโรงไก่ที่ใช้ระบบออโต้ทั้งหมดเลยครับ ไม่ได้มีต้องคน ไม่ต้องให้อาหาร เลี้ยง ให้น้ำแล้วก็ให้อาหารไก่เป็นระบบออโต้ มาชาอัลลอฮ์ บารักัลลอฮ์ฟีนาวะฟีกุม อินชาอัลลอฮ์ แล้วก็อยู่ใกล้เขาด้วยครับ บรรยากาศดีมากครับ อยู่ใกล้กับเขาเลย ด้านหลังโรงนี่จะเป็นเขา คือดูแล้วไก่มีความสุขครับ
นี่เวลารถใหญ่มาก็ลงนี่นะ
อาหารใส่ในนี้เลย นี่เป็นที่ใส่อาหารนะครับ คือไม่ต้องให้ด้วยคนแล้วครับ อาหารจะอยู่ในแล้วก็ไปเป็นระบบ แล้วไก่จะรักษาอุณหภูมิด้วย มีเห็นถังแก๊สนี่ มาแรกๆ ไก่ก็จะอยู่ในความร้อน แล้วก็พอนานๆ แล้วไก่จะอยู่ในความเย็น
มันจะเข้ามานี่ มันจะเข้าตู้นี้
โอ้ นี่เป็น
จากนี่แล้วไล่ไปนู่น
ที่อาหารอยู่ในนั้น
ใช่ แล้วก็ลากมานี่ไปจนสุดแล้วมันตัดเอง
แล้วก็มันจะให้เป็นเวลาใช่ไหม
ใช่ เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงครั้งหนึ่ง
4 ชั่วโมงครั้งหนึ่ง
4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงครับ
มันเป็นระบบออโต้
อันนั้นก็คือไก่ที่ว่ามันมีปัญหา ไก่ไม่สมบูรณ์ เราแยกออกมา
จะแยกออกไป
เพื่อที่ว่าจะให้อาหารมากกว่านี้
อ๋อ
ไม่งั้นมันจะไล่ไม่ทันพวกนี้ไง
มันจะไล่ไม่ทันรุ่น
ใช่
มาชาอัลลอฮ์ แล้วก็
ตอนโตเนี่ยไม่มีพื้นที่ยืนแล้วนะ เต็ม
ตอนโตนี่พื้นที่จะเต็มหมดเลย แล้วเวลาอาหารหยุดเนี่ย เวลาอาหารหยุด หยุดตัน แล้วก็ไฟนี่จะอยู่สว่างแบบนี้ตลอด
ไฟก็ปิดวันหนึ่ง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ให้ไก่นอน
ให้ไก่นอน
พักผ่อน
คือวันหนึ่งไก่จะนอนกี่ชั่วโมง
2-3 ชั่วโมง
2-3 ชั่วโมง นอกนั้นกิน
กินอย่างเดียว
คือกิน 22 ชั่วโมง แต่ว่า
ประมาณ 21 ชั่วโมง 22 ชั่วโมง
กิน 20 ชั่วโมง
กินนิดๆ ไง ไก่เล็ก
อ๋อ กินไม่ คือกินตลอด
อาหารอยู่ในนั้น เข้าได้
นี่อาหาร มาชาอัลลอฮ์
อาหาร พอมันเต็มมันตัด เต็มตัด
พอมันเต็มแล้วก็มันตัด
ใช่
มาชาอัลลอฮ์
พัดลมก็เปิดตั้งแต่สองตัว สี่ตัว หกตัว แปดตัว แล้วแต่ระยะความโตของไก่ อ๋อ ไก่ร้อนมากเราก็เปิด แต่เปิดแล้ว สมมติว่าเปิดเนี่ย สอง สี่ หกแล้วนะ ครับ เราจะกลับมาเปิดสี่ตัวไม่ได้แล้ว มันต้องเพิ่มทุกวัน
มันต้องเพิ่ม
เพิ่ม
เพิ่ม อ๋อ
ให้มันระบายความร้อน มันดึงความร้อนจากข้างหน้านู่น
แล้วก็มัน
แล้วก็ออก
ออกไปด้านนี้ คือไก่จะอยู่ในอุณหภูมิที่คงที่ตลอด
คงที่ตลอด เหมือนคนเลย ถ้าว่าหนาวไปก็ไม่สบายเหมือนกัน
อ๋อ มาชาอัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์ ดูไก่แล้วมีความสุขครับ มาชาอัลลอฮ์ ไก่นั้นมันโตด้วยความที่เขาไม่เครียดเลย เรื่องอุณหภูมิแล้วก็เรื่องอาหารก็อินชาอัลลอฮ์ คนกินก็จะอินชาอัลลอฮ์จะมีความสุขครับ อินชาอัลลอฮ์ กอบูลครับ
ก็ไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเห็น ครั้งแรกเลยนี่ ครั้งแรกเลย